ค่ะแก้วสารพัดนึกนะคะ กระถางนี้ก็จะเป็นตัวเมียนะคะ เห็นไหมคะ ใบเขายาวเรียวสวยมากนะคะเพื่อนๆนี่ค่ะ ใบเขา สีเขียวเข้มค่ะ กระดูกเส้นกลางก็สีเขียว คล้ายๆเขียวตองนะคะเพื่อนๆนี่ค่ะ เป็นนูนๆนะคะ ลายเขาก็จะชัดเจนนะคะเพื่อนๆนี่ค่ะ หน่อเขานะคะ ออกมาอีกแล้วค่ะ นี่ค่ะเขาแตกกอ เต็มเลยค่ะเพื่อนๆรอบๆกระถางนะคะ3ต้น4ต้นนะคะเพื่อนๆนี่ค่ะ ก็จะได้แบบนี้เลยนี่ค่ะ ตัวนี้ตัวผู้ค่ะ ใบใหญ่มาก ใบมันเงาลายชัดเจนด้วยนะคะ ออกมาอีกแล้วค่ะ แทงหลอดออกมาแล้ว1ใบค่ะ ก้านเขาแข็งแรงมากเลยค่ะ กระถางนี้ก็เช่นกันนะคะเพื่อนๆนี่ค่ะ ตัวเมียเหมือนกันค่ะ พุ่มใหญ่กอใหญ่ด้วยค่ะ แทงหลอดออกมาอีกเหมือนกันค่ะ ค่ะนี่ก็อีกกระถางหนึ่งนะคะ ตัวผู้เช่นกันค่ะ ใบใหญ่ใบยาว มากเลยค่ะ เห็นไหมคะ นี่เขาก็จะเป็นราสนิมนะคะเพื่อนๆนี่ค่ะ เป็นจุดๆเป็นเหมือนสนิมนะคะ ใบนี้ยังไม่เป็นค่ะ ว้าวแทงหลอดแทงคลี่ใบออกมาอีกแล้วนะคะเพื่อนๆนี่ค่ะ แล้วก็ได้อีกใบหนึ่งนะคะ นี่ค่ะ ค่ะวันนี้แม่ปางก็จะพามา บำรุง ป้องกัน เป็นโรคเชื้อรานะคะ ราสนิมโรครากเน่าโคนเน่าด้วยนะคะเพื่อนๆค่ะเดี๋ยวแม่ปางก็จะพาไปทำเลยนะคะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆที่น่ารักทุกท่านนะคะ วันนี้ก็มาพบกับแม่ผักบุ้ง Channel เช่นเคยค่ะ ค่ะวันนี้แม่ปางก็จะพามาบำรุงแก้วสารพัดนึกนะคะ ที่อยู่ข้างหลังแม่ปานนี้ค่ะ เห็นไหมคะค่ะ สูตรก็ทำไม่ยากนะคะเพื่อนๆหาได้ง่ายๆค่ะ ก็ปูนแดงกับไข่นะคะแม่ปานจะพามาทำวันนี้ค่ะ ป้องกันโรครากเน่าโคนเน่าใบเป็นราสนิมนะคะแม่ปานจะพามาทำวันนี้ค่ะ ใช้ได้ค่ะ ใช้ได้แม้กระทั่งบอนสีอโกนิมา ไม้มงคลต่างๆ เราใช้ได้หมดนะคะ ค่ะเดี๋ยวแม่ปานจะพาไปทำเลยนะคะ ค่ะเดี๋ยวเราไปรับทำพร้อมๆกันเลยค่ะ ค่ะอุปกรณ์ของเราก็จะมีแค่2อย่างนี้นะคะ เพื่อนๆนี่ค่ะ ก็จะมีปูนแดงนะคะ แล้วก็ไข่ไก่ค่ะ หรือจะใช้ไข่เป็ดก็ได้นะคะ ใช้ได้เช่นกันค่ะแม่ปางก็จะมาทำ2อย่างนี้นะคะ กับน้ำ5 ลิตรค่ะ แล้วเราก็มาลงมือทำกันเลยค่ะ วันนี้แม่ปางก็จะไม่ได้ใช้เอาน้ำเขานะคะ เอาแบบนี้เลยค่ะ แม่ปางจะใช้แบบนี้เลยนะคะ กันปูนแดงก็กันโรครากเน่าโคนเน่านะคะราสนิมใช้ได้นะคะ แม่ปางก็จะมาใช้กับแก้วสารพัดนึกค่ะ ค่ะแม่ปางก็จะใส่ประมาณนี้นะคะ1ช้อนโต๊ะค่ะ ต่อมาแม่ปางก็จะใช้ไข่ตีไปพร้อมกันเลยนะคะ ไข่ไก่ค่ะ ไข่ไก่นี้เขาก็จะมีวิตามินโปรตีนเยอะแยะใช้กับต้นไม้ของเราก็จะได้แข็งแรงนะคะ เพิ่มแคลเซียมให้กับต้นแก้วสารพัดนึกเราค่ะ ให้ลำต้นแข็งแรง ใบใหญ่สีสวยนะคะ นี่ค่ะ แม่ปางจะใช้ไข่1ฟองนะคะ แล้วเราก็มาลงมือตีเลยค่ะ ตอกไข่ก่อนนะคะ เปลือกเราก็ไม่ต้องทิ้งนะคะ ล้างให้สะอาดแล้วก็ ผึ่งแดดให้แห้งนะคะ แล้วเราก็เอาไปใส่กับต้นไม้เราได้นะคะ ค่ะแม่ปางก็จะมาตีไข่กับปูนแดงให้เข้ากันนะคะ ปูนแดงนี้ก็กันโรครากเน่าโคนเน่านะคะ ใส่กับต้นไม้มงคลของเรา ไม่ว่าจะเป็นไม้ดอกไม้ประดับบอนสีก็ใช้ได้เช่นกันนะคะ อย่างเช่นบอนสีเราเป็นเชื้อราเราก็ใช้ได้ค่ะ เชื้อรารากเน่าโคนเน่านะคะ ใช้ได้หมดค่ะ ค่ะพอเราตีไข่กับปูนแดงให้ละเอียดแล้วเราก็เทใส่น้ำนี่นะคะ5 ลิตรค่ะ น้ำในถังนี้แม่ปางก็จะใช้5 ลิตรนะคะ แล้วเราก็เทเลยค่ะ เทลงเลย วันนี้ไม่ต้องใช้น้ำเขานะคะ ไปเป็นแบบนี้เลย ใช้แบบนี้เลยนะคะ ใช้ได้เช่นกันค่ะ ป้องกันเชื้อรานะคะ รากเน่าโคนเน่าราสนิมในใบค่ะ ใช้ได้หมดนะคะ ค่ะเพื่อนๆแม่ปางก็จะมาใช้กับต้นแก้วสารพัดนึกของเรานะคะ ป้องกันโรครากเน่าโคนเน่านะคะ แล้วก็เชื้อราในใบเขาด้วยค่ะ เป็นราสนิมนะคะ และใบไหม้จำพวกนี้เราใช้ได้หมดค่ะ แม่ปางก็จะใช้เลยนะคะ รดราดเลยค่ะ รดใบเขาด้วยนะคะ รดเลย 1ถ้วยเลยค่ะ รดเลยค่ะ แล้วก็ทำให้แตกยอดแตกใบดีด้วยนะคะ ปูนแดงค่ะ แล้วก็ไข่ค่ะ ค่ะ แล้วเราก็มาใช้กับกระถางนี้ด้วยค่ะ 1ถ้วยเลย นี่ค่ะ เห็นไหมคะ แตกหน่อออกมาอีกแล้วค่ะ 1หน่อนะคะ สูตรนี้แม่ปานจะใช้อาทิตย์ละครั้งนะคะ เพื่อนๆ ค่ะ กระถางนี้ก็จะใหญ่กว่าเพื่อนเลยนะคะ เป็นตัวผู้ค่ะ แม่ปางก็มีหลายกระถางนะคะ ทั้งตัวผู้ตัวเมียค่ะ เพื่อนๆ เพื่อนๆก็ลองนำไปหามาปลูกได้เลยนะคะ เพื่อนๆ นี่ค่ะ แทงหน่อออกมาอีกแล้วค่ะ ความหมายเขาก็ดีด้วยนะคะ เงินทองไหลมาเทมานะคะ เพื่อนๆ แก้วสารพัดนึกค่ะ หวังสิ่งใดสมดังปรารถนาค่ะ เห็นไหมคะ ค่ะ กระถางนี้ก็จะเป็นต้นแม่เขานะคะ ยิ่งสีเขียวเข้มเลยค่ะ ใบมันวาวเลยนะคะ เพื่อนๆนี่ค่ะ เห็นไหมคะ แตกกอแตกหน่อออกมาเพียบเลย ข้างๆรอบๆกระถางก็เพียบเลย นี่ค่ะกำลังโผล่ออกมาอีกแล้วค่ะ แม่ปางก็จะใช้รดเลยค่ะ หนึ่งถ้วยเลยนะคะ ก็จะได้ต้นแก้วสารพัดนึกเราสวยๆนะคะ ใบเขียวลายชัดเจนนะคะ เพื่อนๆนี่ค่ะ เห็นไหมคะ ว้าว ต้นนี้ยิ่งใบใหญ่เลยค่ะ เพื่อนๆเห็นไหมคะ แต่ก่อนมีใบเดียวนะคะ เห็นไหมคะ ออกมาจะเป็น4ใบแล้วค่ะ เพื่อนๆเห็นไหมคะ แม่ปางก็เลี้ยงได้ประมาณเข้า2เดือน เกือบ3เดือนนะคะ เพื่อนๆก็จะได้แบบนี้เลยค่ะ นี่ค่ะ นี่ก็ใบหนึ่งนะคะ แล้วกำลังแทงออกมาอีก1ใบเป็น4ใบนะคะ เพื่อนๆ แม่ปางก็ใช้สูตรนี้เลยค่ะ สับเปลี่ยนหมุนเวียนนะคะ ก็จะได้ต้นแก้วสารพัดนึกเราใบใหญ่ ใบสวยใบงามนะคะ ใบยักษ์ค่ะ ลดเลยค่ะ นี่ค่ะ ค่ะเพื่อนๆเราใช้กับแก้วสารพัดนึกของเรา แล้วเราก็มาใช้กับจำพวกอโกนิมานะคะ นี่ค่ะ ไม่รู้ว่าจะเป็นชื่อ Super Red หรือเปล่านะคะพุ่มใหญ่กอใหญ่ด้วยค่ะ แม่ปางก็จะมาใช้เลยนะคะ รดเลยค่ะ1ถ้วยเลยค่ะ เห็นไหมคะเขาจะเป็นราสนิมนะคะนี่ค่ะ เป็นแบบนี้เลยป้องกันได้ค่ะ ค่ะแล้วเราก็จะมาใช้กับแสงเงินแสงทองนะคะ ลดเลยค่ะนี่ค่ะ สีสวยด้วยค่ะ ลายเข้มด้วยนะคะเพื่อนๆเห็นไหมคะ กระถางนี้ด้วยค่ะลดเลยลดใบเขาด้วยนะคะ กระถางนี้ก็อโกนิมาเหมือนกันนะคะ แม่ปางก็ไม่รู้จักชื่อเขานะคะ ใช้ลดเลยค่ะลดใบเขาด้วยนะคะ ลดเลย1ถ้วยเลย แม่ปางก็จะมาใช้ลดกับ เสน่ห์จันโกเมนของแม่ปานด้วยนะคะ แม่ปางก็จะลดเลยค่ะแม่ปางก็ได้มานานแล้วเพิ่งมี2ใบนะคะ แม่ปางก็จะใช้ลดเลยค่ะ ลดเลย ค่ะคลิปนี้แม่ปางก็ขอจบลงเพียงแค่นี้นะคะคลิปหน้าแล้วเจอกันใหม่ค่ะ ค่ะก่อนจากกันวันนี้แม่ปางก็ขอฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามแม่ผักบุ้ง Channel ทำคลิปต่อๆไปด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ